อาการเป็นยังไง บอกหมอบ้างล่ะ สุดยอดป่ะ น้องโปรใส่สุดยอด ได้กินนี่ เบาเนี้ย บ่มีเสียง ฉีดยาหรอบ่ เนี่ย กินไปเด้อ กินไป กินได้หลาย มันจังสิได้มีแฮง แซ่บอยู่ดอก กินผู้เดียว นี่นะครับ พวงมาลัยของแม่ตั๊กนะครับผม ให้กับเจ๊แต๋ว
มึงผมลิขิตอยู่
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหมแม่ เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ เย็บเองด้วย
เนียนมาก
เอา มันต้องสร้างสถานการณ์ได้แม่ ฮะ
คลิปต่อเต็ม
แม่น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ตั๊กนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ นะครับที่เซอร์ไพรส์ บ่ได้คิดว่าสิได้ดอก ก็บ่ค่อยได้ มันก็บ่ได้คาดหวังอีหยังเนาะพี่น้อง
แม่เราว่า แม่เราทักมาแต่เมื่อวานแล้ว ได้แต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเพิ่นโอนมาให้ตอนตี 5 โอนมาให้ตอนตี 5 เมื่อวาน ก็เลย โอเควะ หมู่ข่อยอดหลับอดนอนแบบขี่รถกลับบ้านแพงไปแล้ว บ่ทันนอนเด้พี่เปา ไปหาอันนี้แล้ว ไปรับเงินโอนจากต่างประเทศ
อ๋อ
อยู่ธนาคาร
เวสเทิร์นบ่ หรือมันนี่แกรม
อยู่ มันนี่แกรม มันนี่แกรม
มาก็ได้ไปรับเงินมันนี่แกรมหรือยูเนียน โอ้ยแบบ
แม่น โดนแฮง
ตะกี้พี่ไปเอาดูนี่ พอพี่รับจ้างเฮ็ดอะไร
แบบโดนเลย
หลังมานี่เป็นปีแล้วพี่บ่ค่อยมีมาลัย พี่ก็เลยบ่ค่อยได้ไปใส่
จ้ะ ไปให้ เพิ่นบอกว่าให้ในแก๊งน่ะ ให้คนละ 3,000 แต่ว่าให้พี่เปาน่ะ 5,000 เพิ่นว่า ให้พี่เปาหลายกว่าหมู่ เพิ่นว่า
ขอบคุณนะครับ
เออ พี่เปาดูแลน้องๆ ดีมาก เพิ่นว่า
โอ้ย เต็มใจครับ บ่เคยหวังผลตอบแทนดอก ตอนที่เด็กน้อยมาใหม่ๆ ก็พี่เปานี่ล่ะ ซื้ออยู่ซื้อกินซอยกัน
แม่นแม่นบ่ฟิล์ม
วันนี้
ไหวอยู่บ่
บ่าย เขาก็บอกให้ลุกมากินข้าวแล้วจะได้กินยาแล้วก็นอน
แล้วก็นอนต่อ
แม่มันยังเศร้า เขากินข้าวกินยาว่าเศร้าเนี่ย
เนี่ยนะครับ ก็เป็นความในใจของเจ๊แต๋วนะครับผมนี่
มากๆครับ
เอาตัวว่าตัวอันพร้อมเลย
มาตัวว่า เย็บมาไล่เสื้อไผ่บอกโอนแน่ แต่ว่าพี่ปอยอย่าไปบอกมันเด้มีการบอกว่าวิ เกือบสิ สักตัวบอกหรือกูบอกแล้วนี่แต่ว่าไม่บอกมันเรื่องที่เนี่ยบางคนนั่งยืนอยู่ข้างๆนี่ตอน
เอาบ่
บอก
เออ
มันว่าผมอยู่นี่ผมได้ยินอยู่
<laughs>
ลงไปก็คิดว่า เอ้า นี่ก็ยังมาเอาบอกพี่บอกกดแม่งถามกดอยู่บอกกดมันคือว่าเซปิน
เออ
ถามก้อนอ่ะนั่นนะแต่ว่าไม่ได้บอกมันได้ว่าที่ได้มาไล่
เออ อ๋อคือ
เออ
แบบว่าตอนนั้นก็ยังแบบว่าสี่เส้หัวบักกดอยู่เด้
เออซีได้บอกกดบ่มีปินมาสิแต่
เออบักกดมันไม่บิน
มันบ่มีปินกับไส้ดีก็ได้ใช่ไหมสิเพราะว่ามันหอยได้สินะ
เออ เออ บ่ฮู้เลยจ้อย
แต่ว่าแล้วเอา คือความพี่ตัวนี้คือพ่อให้บอกโกดตัวนี้ ไอ้ตกใจร้องเพลงอยู่ทั้งแท็กซี่มันก็รู้สึกว่าแบบตื่นตันไหมมันร้องเพลงแล้วก็ร้องก็ออกนะแต่ก็พยายามให้มันนั่นแหมหลังคาออก เลิศ
ม่วน
แต่ว่าเฮ็ดอีกก็ได้เด้นั่นนี่
เฮ็ดสิเฮ็ดอีกอยู่
แม่นมากมาก
คันมีสิเฮ็ดอีกอยู่ <laughs> บ่ต่อไปเอารอบต่อไปอาจจะเป็นบักฟิล์มเฮ็ดก็ได้
อ่า
ว่าเป็นอาจจะเป็นลูกชายเจ้า
เท่าใดดีเบิร์ดนะครับแม่แต่เท่าใดก็ดีเบิร์ดบ่ได้
แม่นครับ
บ่ได้หวัง
มัน
ด้วยความเต็มใจ
มันประทับใจก็คือแบบว่ามาเซอร์ไพรส์กันนี่แหละ
ขนาด คุยกับแม่วาวาทุกวัน ก็ไม่เคยที่จะแบบไปขอหรืออะไรนะครับ
เออ
ผมบอกน้องๆเสมอว่า
ห้ามไปขอ
ถึงเวลามันสิมีเองบ่ต้องขอบ่ต้องไปไล่สดอันนั้นอันนี้ขอเพิ่น
แม่นแล้ว อืม
อันเพิ่นขอเลขบัญชีก็จังให้เพิ่น
แม่น
ว่ามาอยู่ดีไปไล่ตั้งใจปักมันไม่โอเคมันไม่น่ารัก
นั่นแล้ว
นะครับ
นี่ครับ ความในใจของเจ๊แต๋วนะครับ
ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ลงไหม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอันขอยลงไปคือเก่าล่ะ
ได้
นะครับผม
จักเวลาไป
สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปอีกสักนิดนึงแล้วกันแล้วครับผมบายอิหยัง กินยา เป็นหยังบัดนี้
ถ่ายไปถ่ายไป
กระทายอยู่นี่
มันสิว่าข่อยบ่กินยา
เออเอาถ่ายไปนำถ่ายไปนำตอนกินยา ดีนะพอท่านกดตัด ไหนมีหยังเนี่ย บ่แม่นอัน หลายอย่างอยู่บ่
หลายอยู่
สักอย่างสี่ อย่าง
ก็ยาม่วง
ห้าอย่างพุ่น เออกับ
อันนี้ยานอนหลับ
บ่ เป็นหยังนอนบ่หลับซั่นบ่ คือสิได้กินยานอนหลับ
โอ้ยเนาะ
เอ
อีกหน่อยหนึงก็ได้เด้อบ่มีแฮง
เนี่ย2 เม็ด กินเบิดหาเลยบ่
แม่น
เออ 2 เม็ด 3 เม็ด เอามานี่สิแกะให้ มันนี่แกะยากอยู่เด้อ เออ ติดแน่นอนตัวนี้เนี่ยนะครับ
ใคร
ตัวนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับสวัสดีครับยายแบ่
เวอร์แม่แม่มึงตี
เอาบ่ <laughs>
โอ้บ่ เล่นพวกรอบ
จะเล่นมุกเพื่อนนะเออว่าเดี๋ยวมวนนะ
ได้นี่ได้
แมนแมนแม่นะครับ น้องฟิล์มก็จะกินยาให้มันเสร็จสรรพนะครับ ผมมีอิหยังแน่นี่ ไอ้ อันนี้ตัวนี้อีกคืออย่างนี้อันอีหยังนี่ทานวันละ1 เม็ด เออกินก่อนนอนมันก็บ่บอกว่ายาเอียง
มันบอกเลยเนี่ยก็เลยมาบอก
มัน อ๋อ มันบอกมาก่อนแล้วบอกเรื่องใด เออ เออ
ยานอนหลับ
ยานอนหลับ
แม่
อันแดงๆนี่บำรุงเลือด
ขออนุญาตอิสราเอลก็แล้ว
บ่ หรือจั่งไหน
นอนกัน
โอเคแม่
กระตุ้นเลือดว่าเลือดจาง
จังพอกันครับแม่ กำลังเลิฟซีนมันว่าช่วงนี้ อันอิหยังเกาะพรหมลิขิตบ่
จบแล้ว
จบแล้วบ่ อ่า
นอนอาทิตย์หน้า
ใกล้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วใกล้สิได้กินแล้ว
เอากินกินซะละ มัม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  มัมมัมเออ อ้ำ จงไว้หยังอีกเลยนี่
ตื่นบ่ได้
เอามัมมัม
ยังมากดเลยตอนน่ะ
เอา มัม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  อ่า เออเอาเม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้ายแม่นยานอนหลับเอาใส่
ยานอนหลับ
รับหรือเปล่าเออดี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับน้องฟิล์มก็กินยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
โอ้ย
นะครับสวัสดีครับ
เว้า